กิจวัตรประจำวันนะครับ หลังจากลานแสดงนะครับ ดูนะครับ เล่นแล้วครับ เพื่อนๆก็เข้าโชว์แล้วนะครับ รู้สึกลูกสาวของเราจะขี้เกียจนะครับก็นอนแล้วครับไอ้นอนเล่นทรายแล้วนะครับ ดูดูนะครับ ดูนะครับ นอนเกลือกทรายแล้วนะครับ ลูกเพื่อนเขาไปทำงานมาแล้วลูก เพื่อนเพื่อนก็ไปทำงานเสร็จหมดแล้วนะครับ น้องพลอยยังนอนเกลือกกลิ้งทรายอยู่เลยนะครับ ดูนะครับดูลูกสาวเราทำนะครับ ดูนะครับ คืออยู่นิ่งๆไม่เป็นนะครับ ต้องต้องได้ปีนป่ายนะครับ ก้อนหินนี้ประจำนะครับ ต้องได้ขึ้นนะครับ ต้องได้ขึ้นทุกวันนะครับมันถ้าไม่ได้ขึ้นก้อนหินก้อนนี้นี่นอนไม่หลับนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี น้องบอพลอยนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่พี่ เอฟ ซี มาดู กิจวัตรประจำวันนะครับ หลังจากลานแสดงนะครับ เวลา พักผ่อนของน้องพลอยนะครับ ดูนะครับ เล่นแล้วครับ เพื่อนๆก็ทำงานนะครับ เพื่อนๆก็ทำงานนะครับ ดูลูกสาวของเรานะครับ เล่นแล้วครับ เอาละฮะ ลูกสาวของเรานะครับ เพื่อนๆก็ทำงานนะครับ โอ้ยดูชุบแป้งชุบทรายแล้วนะครับ เดินเกลือกทรายแล้วนะครับ ดูนะครับ เจ้าอ้วนของเราก็เล่นนะครับ
อ่าสำหรับในการโชว์ชุดต่อไปนะครับเป็นการนะครับโชว์ความแม่นยำนะครับเป็นการปา
ไปไหนนะครับ
ลูกโป่งนั่นเอง
ดูนะครับ
นะครับมาดูความแม่นยำของน้องสองท่านนะครับในการปาเป้าปาลูกโป่งนะครับมาจะแม่นยำสักเพียงใดเนาะนะครับสายฟ้านะครับเดี๋ยวพักก่อนนะนะครับเดี๋ยวสายฟ้าทำหน้าที่เตรียมตัวลงมานะครับเราที่เลยนะครับวันนี้นะครับเตรียมตัว
ดูไม่เป็นสุขนะครับ นี่นะครับ เวลา
กันนะครับเดี๋ยวให้น้องท้อง
เราแสดงครับ อยู่หลังลานแสดงนะครับ
พิจิตร
ลูกสาวเราผ่อนคลายครับ ดูนะครับ ไปไหนลูกถอยมาถอยมานี่แล้วถอยถอย
โอ้โหนะครับลูกโป่ง
เยอะเยอะเยอะ
พร้อมแป้งชุด
ถอยมา มา
สีชมพูเลย
ดูนะครับ ดูเล่นนะครับ
ส่ง
คืออยู่นิ่งๆไม่เป็นนะครับ ต้อง
มาแล้วครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องทองคำด้วยนะ
ต้องได้ปีนป่ายนะครับ
น้องทองคำนะครับเป็นช้างแฝดด้วยนะครับเพศผู้คู่แรกของโลกเนาะลูกจะคู่ในการโชว์ชุดต่อไปจะได้
ดูนะครับ ดูลูกสาวเราทำนะครับ ดูนะครับ
แม่อีก น้องทองคำก็พร้อมแล้วจวดแล้วเลยครับผมไม่ปล่อยการเสียเวลาครับผม อ๋อมาหนึ่งสองสามโยนนี่ไปโอ้โหน่าจะน่าเสียดาย ผมถือว่าลองมาพอลูกที่สอง แอบฟังน้ำเที่ยวด้วยดิ
ดูนะครับ
น้องช้างช่วงนี้นะครับพ่อดู
ก้อนหินนี้ประจำนะครับต้องได้ขึ้นนะครับต้องได้ขึ้นทุกวันนะครับก้อนหิน คือน้องน้องต้องได้ขึ้นก้อนหินทุกวันนะครับถ้าไม่ได้ขึ้นนี่ นอนไม่หลับนะครับ มันต้องขึ้นไปโพสท่านะครับ ต้องต้องได้ขึ้นไปโพสท่าบนก้อนหินก่อนนะครับสัก แป๊บนึง อืม อืม ดูนะครับดูนะครับ
ไปเหลืออยู่ห้าห้าลูก
เอ้ยไปเกลือกแล้วนะครับ ท่าประจำนะครับ
โอ้ยเป็นตัวอย่าง
ดูนะครับ
น้องบอกไม่ยอมแพ้นะครับนะครับความพยายาม
รู้สึกลูกสาวของเราจะขี้เกียจนะครับก็นอนแล้วครับเอ้ยนอนเล่นทรายแล้วนะครับ
ก็ขอบคุณนะสำหรับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องทอง
ดูดูนะครับ ดูนะครับ
ดีทีเดียวเลยนะครับสำหรับน้อง
นอนเกลือกทรายแล้วนะครับ
แตกหกแตกสองก็มี
ลูกเพื่อนเขาไปทำงานมาแล้วลูก เพื่อนเพื่อนก็ไปทำงานเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือน้องน้องพลอยน้อง
นะครับหยุดยืดจำนวนช้างได้เลย
น้องพลอยนอนเกลือกกลิ้งทรายอยู่เลยนะครับ ไปลูกไปไปทำงานไปลูกไปเยอะเยอะเยอะไปไป ไปลูกไปเยอะเยอะเยอะ โอ้ยยังยังยังขี้เกียจนะครับยังอยากเล่นนะครับ ดูนะครับ ดูเจ้าอ้วนของเราทำนะครับ แหม ก้นชี้ฟ้าเลยนะครับ ไปลูกไปไปทำงานไปลูกไปเยอะเยอะเยอะไปมานี่เรา ไปลูกไป ไป นี่นะครับเดี๋ยวพาลูกสาวไปทำงานนะครับ เพื่อนๆก็เข้าโชว์แล้วนะครับ ไปแบบ เลอะเทอะนะครับ ให้ลูกสาวเราไปแบบเลอะเทอะนะครับไปแล้ว อาแคปไม่ได้ใช่เหรอ นี่นะครับลูกสาวเรานะครับทำงานแล้วนะ เพื่อนๆก็ทำงานนะครับ ไปลุกลุก ฮึบฮึบ ฮึบ รู้สึกจะขี้เกียจนะครับขี้เกียจขี้เกียจนะครับ
โอเคนะครับขอเสียงปรบมือกับน้องช้างม้วนหัวหมูลาหูด้วยนะครับต่อเลยกันแล้วกันนะครับหนึ่งรายการโชว์นะครับแบบต่อเนื่องกันแล้วกันนะครับด้วยการเต้นลำเต้นระบำอัลเฟนแดนโชว์
เต้นลงเต้นนะสำคัญเลยเต้นไป เต้นไป เต้นไป เต้นไปโอ้ขี้เกียจนะครับขี้เกียจ
โดนโดนแสง
เต้นนะสำคัญเลย เต้นไป
ยังกะอายแต่เศร้า
เต้นไป
อายลดคิดฮอดเจ้าสู้สู้สู้แรง
เต้นไป เต้นไป โยกแต่หัวนะครับตัวไม่โยก
ว่าเป็นจังใด
เต้นไป
อยากกินแต่หน่อไม้
เต้นสำคัญเต้นไป
เอามาต้มมาหมกมาสุป มาแต่อยากสิสอนเจ้าไปลงทงลงทางเดินไปเลยนะคน
อึบ อึบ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  อึบเข้าไปงัด อึบ อึบมา
อย่าลืมเด้อ
อึบ
ทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ขี้เกียจนะครับดูขี้เกียจนะครับ ดูขี้เกียจนะครับ ดูลูกสาวเราขี้เกียจนะครับดูเพื่อนเขางัดนะครับ ดูนะครับดูเพื่อนเขางัดนะครับ
งัดทั้งงัด
ดูนะครับ
ทั้งงัด
โอเคนะครับขอเสียงปรบมือกับน้องช้างด้วยกระดาษประมาณสองนาทีนะครับโดยตอนนี้ผ่านพ้นไปในช่วงนี้นะครับ
จ้าสวยจ้าก่อนลูก นี่นะครับ
พักเบรกสักครู่หนึ่งก็แล้วกันนะครับนะจ๊ะตามอัธยาศัยกันแล้วกันนะครับยืนยืดสงวนช้างได้เลย
บรรยากาศข้างในลานแสดงนะครับ นะครับบรรยากาศข้างในลานแสดงครับดู
นะครับผมใครที่ขอเป็นพิเศษจ้าบอกให้เป็นที่สไตล์นะจ๊ะก็ตามอัธยาศัยกันแล้วกันนะครับผม
นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับ ดูนักท่องเที่ยวดูมีความสุขมากเลยนะครับ จ้าสวยลูกจ้าก่อนเร็วจ้าสวยจ้า ดูนะครับ เบียดเข้าไปแล้วครับ เสร็จจากเข้าชูก็พักเบรกนะครับพักเบรกก็ตามเคยนะครับที่เดิมนะครับ
อำนาจเจริญนะครับผม
ไปแล้วครับ
วีระเจริญการสตูดิโอนะครับเข้าไปในของที่กับคุณนะ ช่วงหมดแล้วช่วงนี้เราจะไม่เทลงแล้วนะ
ต้นไม้ต้นเดิมนะครับ ใต้ต้นสาระนะครับ
ครับเจ้าที่ นะครับเดี๋ยวเจ้าที่ไม่ใช่เจ้าที่โอ้ยนะครับเดี๋ยวจะให้น้องช้างของเราเดินทางกับน้องที่สาว
ตอนนี้เป็นช่วงพักเบรกนะครับ
รอน้องหน่อยครับผมนะครับเวลาที่เดินทางเราให้สามารถนะครับการสาวด้วยกันนะครับอธิษฐานขอทานดีๆของเราเพื่อที่จะทำก็ขอให้ประสบผลสำเร็จแล้วกันนะครับ
ช่วงพักเบรกของลูกสาวของเรานะครับ ก็จะเล่นดินนะครับ เอาแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มเข่าอ่อนแล้วนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เริ่มเข่าอ่อนแล้วนะครับ แม่เริ่มเข่าอ่อนแล้วนะครับ เริ่มขี้เกียจขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เล่นแล้วเล่นแล้วนะครับลูกสาวเล่นแล้ว
อย่าไปที่ที่สองนะครับ นะครับเชื่อนะ
เออเออเออ ดูทำท่านะครับ ท่าประจำท่านี้ไม่เคยขาดนะครับท่า อยากจะนอนกลิ้งดินทรายนะครับ โอ้ดินติดเต็มหน้าเลยลูกเอ้ย ยังควานหาอะไรกินอยู่นะครับหากินใบไม้นะครับใบใบสาระนะครับ ลูกสาวของเรานี่กินประจำนะครับ กินจนกิ่งข้างล่างนี่โล้นหมดแล้วนะครับ ดูนะครับ เอาละครับ ถ้าไม่ได้ขึ้นก้อนหินก้อนนี้นี่นอนไม่หลับนะครับ
โอ้โหโอ้โห
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากพี่พี เอฟ ซี ช่องน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะครับกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะครับสวัสดีครับนี่น้องสาวของเราก็มาแล้วครับน้องกำแพงนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ตัวนี้สายกินนะครับกำแพงกินอย่างเดียวนะครับ
สามเชือกด้วยกันเนาะ
ครับขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย